นนกุลโผล่แสดงตัวกลางไอจีแอฟทักษอรหลังเห็นโพสต์ล่าสุดกับลูกสาว เรียกได้ว่าโดนจับตามองเป็นพิเศษเรื่องความรักในช่วงนี้สำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่มีหนุ่มๆเข้ามาแวะเวียนอยู่รอบตัวและโดนจับเป็นประเด็นกับสามหนุ่มทิมพิธา นนกุลชานนท์และตีธนพลอยู่เป็นประจำซึ่งหลายๆคนต่างก็ลุ้นว่าตัวจริงของแอปทักษอรจะใช่ สามหนุ่มหรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแอปทักษอรพูดความรู้สึกถึงนนกุลกลางรายการเอาไว้ว่า เจอกันจากการถ่ายซีรีส์ด้วยกันเขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานพอเราได้มาอยู่กับคนวัยแบบนี้ ก็รู้สึกเหมือนมีคนมาเติมไฟในการทำงานเหมือนได้พลังงานดีๆ และเรื่องความรักอายุก็ไม่ได้สำคัญกับแอปมันขึ้นอยู่กับคนสองคน ล่าสุดทางด้านแอปทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับลูกสาวน้องปีใหม่หลังได้ใช้วันหยุดกับลูกสาว สองคนแม่ลูกโดยทางด้านแอปทักษอรได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าทริปสวีทกันสองคนลูกหน้างอบ้างอะไรบ้างเพราะอากาศนะคะไม่ใช่เพราะแม่ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านนนกุลโผล่แสดงตัวกลางไอจีแอปทักษอรหลังพาน้องปีใหม่ไปเที่ยว โดยทางด้านนนกุลได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าน่ารักครับทำชาวเน็ตเข้ามากดไลค์ทะลุ สองพัน เลยทีเดียว